สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณประจำเมืองจากมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์นวดแผนไทยหนองปลาคั่งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทย เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผอ.ประจำศูนย์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผอ.แล้วนะคะ เดี๋ยวรบกวนท่านผอ.แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อรุ่งฟ้าประสิทธิ์นะคะตำแหน่งปัจจุบันคือผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลหนองป่าครั่งนะคะ
ศูนย์นวดนะคะมีบริการอะไรบ้างคะ
ที่ศูนย์นวดของเรานะคะ จะมีนวดจับเส้นนะคะ นวดผ่อนคลายนะคะนวดประคบนะคะรวมถึงการอบซาวน่า
แล้วอัตราค่าบริการเนี่ยค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
ช่วงเช้านะคะเราก็จะจัดเหมือนช่วงเซลล์เนาะช่วงเช้าเพราะว่าลูกค้าจะน้อย 8:30 ถึง 10:45 ก็อยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ และหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะจนถึงประมาณ 5 โมงนะคะก็จะเป็นอัตราที่ 120 บาทนะคะ หลังจาก 5 โมงเป็นต้นไปก็ 150 บาทค่ะ
พนักงานส่วนใหญ่ที่ทำงานที่เป็นหมอนวดเนี่ยค่ะเป็นคนในชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะต้องเรียนให้กับน้องนะคะที่อยากจะทราบถึงเรื่องเกี่ยวกับชุมชนของเรานะคะ พนักงานที่อยู่ตรงนี้นะคะ 100% เป็นคนในชุมชนที่เราสร้างอาชีพ เพราะว่านโยบายของผู้บริหารเรานะคะ ต้องการที่จะเน้นให้กับคนชุมชนมีรายได้ และก็ไม่ต้องเดินทางออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ โดยที่สร้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ที่นี่ต้องเรียนว่ามีตั้ง2สาขานะคะ ไม่ใช่มีสาขาเดียว น้องๆอาจจะรู้แค่สาขาหนึ่งคือตรงนี้ จริง ๆ แล้วนวดเรามี2สาขา คือหลังมหาลัยพายัพอีก1สาขานะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเป็นลูกค้าแล้วก็หมอนวดที่อยู่ตรงนี้ผู้ให้บริการเป็นคนในชุมชนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะหมอนวดนี่คือมีการอบรมกันมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่น้องๆเคยได้ทราบข่าวนะคะว่าเหมือนหมอนวดเราอ่ะต้องมีการผ่านอบรมอย่างน้อย 180 ชั่วโมง และเขาก็ต้องได้ใบการันตีเนาะหลายๆข่าวที่เคยได้ยินข่าวว่านวดแล้วคนเสียชีวิตอะไรนะคะ ที่นี่เรามีใบรับรองของหมอนวดทุกท่านค่ะ
ค่ะ
และมากสุดก็คือ 850 ชั่วโมง เป็นหมอ้ที่กายภาพนะคะ
โอ
เราจะมีหมอกายภาพอีกประมาณ 5 คนด้วยค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะเพจ Facebook หรือว่ามี LINE แอดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะมีนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วตรงนี้ก็ต้องขอบคุณมหาลัยไฟเทิร์นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มหาลัยก็ได้ทำให้เช่นกันนะคะ ที่ ลงถือประชาสัมพันธ์ครั้งแรกลงโครงการวิจัยครั้งแรกนะคะ ท่านได้ทำไม่ว่าจะเป็นนะคะ YouTube Facebook นะคะ ID Line นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ทุกช่องทางค่ะ สามารถติดต่อได้รวมถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผอ.ที่มาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณทางศูนย์ที่ให้ความรู้เราในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ